โรแบร์โต ฟีร์มิโน่เปิดปากแล้ว ซาลาห์กับมาเน่ผิดใจกันจริงหรือเปล่า ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับช่องลิ้งค์ดูบอลด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้ทุกวันหรือใครอยากติดตามข่าวสารก่อนหน้านี้ก็กดที่ตัวไอมุมขวาบนได้เลยค่ะ โรแบร์โต ฟีร์มิโน่ยอดหัวหอกชาวบราซิเลียนอดีตแข้งของทัพหงส์แดงลิเวอร์พูลออกมาเปิดเผยความจริงแล้วว่าสองยอดแข้งแนวรุกของทัพหงส์แดงลิเวอร์พูลยุคเก่าอย่างซาลาห์และมาเน่มีปัญหาผิดใจกันจริงหรือไม่โดยทั้งโรแบร์โต ฟีร์มิโน่ ซาดิโอ มาเน่ และโมฮาเหม็ด ซาลาห์ถือเป็นสามประสานที่ประสบความสำเร็จในวงการลูกหนังไม่น้อยโดยพวกเขาถือเป็นแข้งโนเนมที่ได้มาสร้างชื่อกับทัพหงส์แดงลิเวอร์พูลและได้พาต้นสังกัดคว้าแชมป์ร่วมกันมาแล้วมากมายไม่ว่าจะเป็นแชมป์ premier league สมัยแรกที่ทัพหงส์แดงลิเวอร์พูลต้องรอคอยยาวนานถึงสามทศวรรษและยังได้พาต้นสังกัดคว้าแชมป์รายการที่ใหญ่ที่สุดในยุโรปอย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีกด้วยโดยจากการผสานงานกันทั้งสามคนยิงรวมกันไปแล้วถึง สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด ประตูรวมทุกรายการอย่างไรก็ตามช่วงซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสอง ซาดิโอ มาเน่ก็ได้ย้ายไปร่วมทัพเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกพร้อมกับกระแสข่าวที่ว่าซาดิโอ มาเน่และโมฮาเหม็ด ซาลาห์มีปัญหาไม่ลงรอยกันจึงเป็นการปิดฉากสามประสาน เอส เอ็ม เอฟ ไปอย่างไม่ค่อยสวยงามสักเท่าไหร่อย่างไรก็ตามล่าสุดโรแบร์โต ฟีร์มิโน่ขุนพลของทีมอันอาลียอดทีมในลีกซาอุดีอาระเบียได้ออกมาเปิดเผยว่าผมต้องทำหน้าที่เป็นคนกลางคอยทำหน้าที่เกลี้ยกล่อมให้ทั้งคู่ปรองดองกันมันมีความไม่ลงรอยกันหลายครั้งก่อนที่จะเริ่มรุนแรงขึ้นเรื่อยๆและสุดท้ายสามผสานแดนหน้าของเราก็ปิดฉากลงไปอย่างน่าเสียดายใครคิดเห็นยังไงกับข่าวนี้สามารถคอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยค่ะ ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับช่องลิ้งค์ดูบอลด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้ทุกวันขอบคุณค่ะ